มื้อนี้ยายมา งานบุญอำเภอพนมไพร
แม่ขาวเพิ่นคือบ่ทัน
ถ่ายพวกแม่ออกร้องสารพันให้เบิ่ง
ไกลโพด
บ่ค่ะ คนละอัน
ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูปเนาะค่ะ พวกดิฉันคณะสรพันยา มาจากบ้านนาซึม ตำบลนาโซ อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรเนาะค่ะ ได้มาร่วมงานกับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ ร้องสารพันเพื่อเป็น
ไปเลย ไปเลย
การบูชาจักสองกลอนเนาะค่ะเนาะ ม่วนบ่ม่วนก็ฟังเนาะค่ะเนาะ กลอนที่แรกบอกบ้านค่ะ กลอนที่สองก็คือปรารภงานการกุศลเนาะค่ะ คือขอเชิญค่ะ
เอาไปแต่ว่าไม่ ฮะ ผู้ใด นั่งนี่ก็แค่ แค่
เออ เออ ก็ได้ยินแล้ว
ว่าอยู่
ดอกกระเจียวเด้อค่ะ
บ่เอา
กราบนมัสการท่านพระเถรานุเถระที่มาร่วมงาน กราบเรียนคณะกรรมการตลอดทั้งชาวบ้านท่านสาธุชน
สรพันท้องถิ่นอีสานสากล พุทธศาสตร์โสภณชุมชนนั้นก็โสภา วันนี้ท่านเจ้าภาพมีเมตตา พร้อมฎีกาส่งไปให้ลูกหลานมาแสดง กราบขอบพระคุณท่านที่เชิญมา ท่านเจ้าภาพศรัทธาหลวงตานั้นก็ไฟแรง ฝ่ายโรงเรียนการศึกษาก็ส่องแส ง สถาบันเข้มแข็งไม่แห้งแล้งร่วมกันพัฒนา ยุคนี้ยุคใหม่เขาเรียกไร้พรมแดน ญาติธรรมแฟนๆ กลุ่มชนชั้นผู้นำมา บ้านโรงเรียนเทียนพัฒน์วัดวาการศึกษา บริหารก้าวหน้าสถาบันพาเจริ
นี่ก็พระคุณเจ้าเพิ่นกำลังฉันข้าวเด้อค่ะ
ญ พวกดิฉันสรพันทีมงาน มีมโนชื่นบานงานนี้ที่รับเชิญ งานใหญ่จิตใจ
นี่คืออำเภอพนมไพรเด้อค่ะ
เพลิดเพลิ นไม่เพ้อไม่เขินจำเริญเรียบร้อยเอื้ออารีต่อกัน
ยายมาทำบุญนำเพิ่น
ต่อไปจะได้ขอรายงาน บอกคุณบอกบ้านบอกอาจารย์สรพัน บ้านอยู่ของพวกดิฉัน บ้านอยู่ของพวกดิฉันสรพันทีมนี้อยู่ที่บ้านนาซึม นาซึมขึ้นตำบลนาโศกอำเภอกุดชุม ทำเลนั้นก็ราบลุ่มชุ่มชื่นอุดมดี อาจารย์แต่งกลอนฝึกสอนสรพันนามกรท่านนั้นชื่อหลวงพ่อ
พระอาจารย์เพิ่นกำลังฉันข้าวค่ะ
ทอกะพ
ฉันข้าวี เพล
พวกดิฉันขอกราบเรียนอีกที ทอกะพีเป็นเพียงนามปากกาเรียกให้ตรงสมญาว่าพระครูนิวิตสุภาจารย์ ท่านเป็นคนคิดอ่านเป็นอาจารย์ฝึกสอนสรพัน
ขออนุญาต
มีความคิดสร้างสรรค์ช่วยประพันธ์แต่งกลอนฝึกสอนตลอดมา ท่านก็ไปในโครงการสืบสานประเพณี เพื่อพิทักษ์ศักดิ์ศรีประเพณีสายนี้ส่งเสริมพัฒนา เจ้าอาวาสอุดมการณ์งานโสภา ชื่อพระพรหมลิขิตจิตเอื้ออาทร ฝ่ายผู้นำชุมชนชาวบ้าน บริหารงานการให้หมู่บ้านสถาพร ผู้ใหญ่ท่านมีนามว่า นายพรพนม ศรีวะอุไร ผลงานไม่ล้านำหน้าตลอดกาล ทางโรงเรียนเพียรพัฒน์จัดการศึกษาดี สู่วิชานำชี้โรงเรียนดีศรีสังคม บ้านนาซึมรักไม่โรยรู้ไม่ล่ม ประเพณีเหมาะสมค่านิยมถูกต้องตามครรลองธรรมา ยุติกรสรพันเสียงทอง สวดสนองสายทานทุกท่านจงสุขี สุขสมหวังนั้นท่านจงมี กิตติศักดิ์ศักดิ์ศรี สวัสดีทุกท่านเทอญ
ม่วนคัก
เอาไมค์ใส่ปากจักหน่อยได้ไหม เอาไมค์ใส่ปากหน่อยแม่ มันคือร้องอยู่ป่าอยู่ดงโพด ไมค์ใส่ปากจักหน่อย ใช้ไมค์เป็นประโยชน์เด้อ เฮาบ่ได้ร้องฟังผู้เดียว ใช้ไมค์เป็นประโยชน์ ไมค์ไก่ใส่เพิ่นแนวงานไมค์
ปวงข้านะ ปวงข้าคณะสรพัน ขอบพระคุณทุกท่าน เจ้าภาพงานประเพณี
การกุศลนั้นงามสวยดี
เกียรติคุณศักดิ์ศรี สามัคคียึดมั่นจะลงทาง กรรมการชาวบ้าน
กคนสาธุชนชาวบ้านท่านผู้ใหญ่ได้ชี้นำ เจ้าอาวาสสมภารท่านธรรมมีเมตตาจุนค้ำด้วยคุณธรรมอันโสภา ภิกษุสงฆ์สามเณรทุกองค์ไม่ลุ่มหลงพุทธศาสตร์ล้ำค่าไม่โรยรา อาจารย์โรงเรียนเพียรศึกษา สู่วิชาโนภวังโหติมีไว้ประจำใจ อบต. อสม.ทุกท่านเป็นขวัญใจชาวบ้านเชื่อมประสานโครงการตลอดไป เยาวชนทุกคนสนใจไม่ห่างไกลวัดวาศาสนาพาเจริญ สิ่งเสพติดห่างไกลทุกคนไม่กระโจนล่วงล้ำถลำใจน่าสรรเสริญ กลุ่มแม่บ้านนั้นยิ่งเจริญทุกคนนั้นก้าวเดินและตื่นตัวไม่มัวทางอบาย หมู่บ้านพัฒนาของเราวัฒนธรรมไม่เบาจินตนานั้นก็หลากหลาย ชุมชนทุกคนหญิงชายเทิดทูนไว้ของดีประเพณีบรรพชน ลูกหลานอรพันธ์ขอชมความเหมาะสมค่านิยมประเพณีที่เปี่ยมล้นดวงกมล ปฏิสันถานน้ำใจไม่จนศาสนิกทุกคนเห็นแล้วปลื้มบุรา โภชนาอาหารสมบูรณ์ไว้มโนเกื้อกูลอบอุ่นบุญนั้นนำพา ผลงานการกุศลธรรมาเป็นตบะแรงกล้าได้นำพาให้พ้นภัย ปรารถนาสิ่งใดในกุศลจงบันดลผลนั้นให้มากมูลอย่าเสื่อมคลาย อยู่ที่กรสรพันบรรยายอวสานสุดท้ายทุกท่านจงสบาย อายุมั่นตลอดกาลนานเทอญ
สวดสวดนี้
ขอจบคลิป ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ